น้องๆและนี่นะคะก็คือ อี พี หนึ่งของการ หนีสัตว์ประหลาดนะคะก็คือ เปรตหัวลำโพงและซอมบี้นะคะแต่ตอนนี้ไม่มีเวลาพวกมันมาแล้วไปก่อนนะ
ไปเร็ว ไปเร็วค่ะ ตากล้องไม่ไม่ทันค่ะ อย่าทำไมมันไม่ไปตรงนั้นน่ะ
เออลืมลืมเฮ้ย
ไปเร็วไปแล้วค่ะ ไปไปแล้วค่ะ
เธอต้องวาง แล้วหันไปทางนู้น
ไปวิ่งกันไปค่ะ ตอนนี้น้องไม่ตัวอาวุธเลยนะคะ ไปค่ะ
มันตามมาแล้วช่วยด้วย
ไปค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะ น้องๆคะเดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวพี่ขออนุญาต มาลัดเฮ้ยมาลัดเฮ้ยไปกันแล้วเขาก็วิ่งไปตรงนั้นเลย
เฮ้ยไปกันเร็ว
ไปค่ะ ไปค่ะ ถ้าก็จะเบลอๆหน่อยนะคะ
แล้วก็จบกันแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับ อี พี แรกถ้า ถ้าน้องๆอยากดู อี พี ที่สองก็กดไลค์ให้ครบ หนึ่งหมื่น ไลค์ด้วยนะ แต่ตอนนี้ขอไปก่อนนะคะจบคลิปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ